สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดมหาธาตุนะครับ สร้างเมื่อพ.ศ. 1917 นะครับอ๋อ สร้างเมื่อพ.ศ. 1917 โอ้นานมาก ตั้งแต่ 1900 ตอนนี้คือ 2,500 กว่าๆแล้ว 2,566 นะ สร้างมานานมากแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านนี้คือตอนนี้เป็นช่วงเวลาแบบจะ 4 โมงเย็นแล้วนะแต่ร้อนมาก โอ้โห ของเขาก็จะอยู่เป็นกลุ่มๆเป็นก้อนๆไงเพราะว่าวัดเนี้ยคือจะมีชื่อเสียง อุ้ยไอติม เดี๋ยวเราไปเดินดูนะว่ายังไง ในวัด เดินไปเรื่อยๆ ใช่ การท่องเที่ยวฟื้นฟูขึ้นมาแล้วไงการท่องเที่ยวก็แบบฟื้นตัว ใช่คนมาถ่ายรูป เดี๋ยวค่อยออกมากินเพราะว่า เราเอาไปกินข้างในไม่ได้อุ้ยมะพร้าว มะพร้าวก็น่ากิน ของกินเยอะแยะเชียวไปทางนี้ เดินเข้าไป ด้านในกันครับวัด มหาธาตุนะครับ อยุธยา บรรยากาศ คนมาแบบว่าไหว้พระมาชมวัดแล้วครับแล้วก็มาที่บริเวณของอยุธยากันเยอะแยะเลยนะฮะ นอกจากว่าจะมีที่จอดรถอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับนู่นทางฝั่งนั้นเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตรงนี้เป็นที่จอดจักรยานนะครับสำหรับใครที่ปั่นจักรยานมาก็เอามาจอดตรงนี้แล้วก็ล็อกกุญแจตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะครับมีรู้สึกว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอะไรเงี้ยนะ ตรงนี้เป็นจุดห้องน้ำแล้วก็เดินไปทางนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรเข้าชมนะครับคนไทย10 บาทเขาจะมีเป็นเหมาด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูจำไม่ได้ว่าแบบราคาเหมาเท่าไหร่คือซื้อทุกวัดเลยเข้าได้แบบทุกวัดอะไรเงี้ยราคา เท่านี้ก็คือยื่นบัตรยื่นบัตรยื่นบัตรได้เลยไม่ต้องซื้อทุกวัดแต่ว่าถ้าใครมาแบบคิดว่าจะเข้าแค่วัดเดียว2วัดอะไรก็ซื้อเป็นรายครั้งแทนก็ได้นะ ไปอันนี้เป็นวัดมหาธาตุ นี่เลย เดี๋ยวเราต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ คนเยอะมาก คนไทย10 บาทต่างชาติ50ไม่รู้ ยาวๆยาวๆนั่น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 น่ะ ข้างหลังข้างหลังไม่รู้ วัดมหาธาตุ ไว้ นู่นนั่น นู่นไงเสื้อ พี่เสื้อขาว เดี๋ยวเรามาดูท่านนี้ เหมือนกัน อ๋อเขาจะมี เบอร์มีไลน์ อุทยา Ayutthaya Historical Park นะฮะ Facebook นะครับคนไทย10 บาทชาวต่างชาติ50นะฮะ เปิดเข้าทุกวัน8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับ อ๋อเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบอย่างนี้ด้วย
แพ็คเลยนะจ๊ะ
อืม
มาเลยค่ะ
เต็มเลย2 คน ครับ
แขกที่อยู่ไหนคะขอดูแขกขอชี้ให้หน่อย แขกคุณอยู่ไหนคะ
อ๋อผมไม่ได้เป็นไกด์
แขกคุณอยู่ไหนคะขอดูหน่อยค่ะที่มาด้วยอะค่ะนี่ใช่ไหมคะ
ผมครับ
โอเคค่ะ
ฮะ ไป พี่เขาต้องบอกว่าเพื่อนอยู่ไหน ทางเข้า
อ้าวล่มไหนมันครับ
เพราะว่าคนเอาไปหมดแล้ว โอเคไปเดินดู โอ้โห เข้ามาเสร็จปุ๊บ โอ้ ดูบรรยากาศ ผู้คน คนเยอะมากวัดลาดก็ไม่มากเท่าไหร่พอวัดมหาธาตุแบบคนเยอะเชียว ให้ดูบรรยากาศไป
เยอะทั้งคนไทยทั้ง
คนไทยก็เยอะต่างชาติก็เยอะ อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะไปดูป้ายกัน เขาเขียนว่าอะไรอยากรู้ เนี่ย เจดีย์รายหมายเลขที่14อ๋อ เจดีย์รายหมายเลขที่14หมายเลข14มันน่าจะมีมากกว่า14นะคิดว่า อันนี้คือทางเข้าที่เรามานะเดี๋ยวเราจะเดินตามทางโหตรงนั้นคนมาถ่ายรูปที่เศียรพระอยู่ในต้นไม้เนี่ย เยอะมากว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า เอาไว้ใช้ ไม่รู้อยู่ในวัดศักดิ์สิทธิ์หมด <laughs> บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่ามันไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วไง ก็เลยเอามารวบรวมไว้ ก็เดินตามเข้าไปเรื่อยๆเป็นจุด ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่คนจะแบบว่ามาถ่าย คนชอบมาถ่ายกันเยอะ ไปเดินดู อ๋อ อยู่ตรงนี้ นี่ไง เศียรพระ จุดนี้ก็คือเป็นจุดไฮไลท์ของวัดมหาธาตุนะครับ ที่คนมาแล้วก็จะต้องมาถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้เพื่อนำ เป็น จุด ว่าได้มาแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ไป แล้วก็เดินเดินกันต่อ
อืม
คนเยอะมาก เดินทางเดินชมบรรยากาศกันต่อไป เราพาแบบมาดูเล็กๆน้อยๆอู้ตรงนี้ก็สวย ไป อะไรอะไป เราขึ้นด้านเราไปขึ้นด้านหน้าเดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนไปดูบรรยากาศกันคือแบบดูดิ คือ
แต่อันนี้ไม่ค่อยมีพุทรานะ
ใช่อันนี้จะเป็นต้นโพอย่างเงี้ย
ตรงสองโค้ง
ไม่เหมือนแบบมันมีต้นโพตรงนู้นไง นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบพระอุโบสถหลังใหญ่ของเขาปะ อยู่ด้านหน้าเนี่ย เพราะว่า เอ้า ทำไม มี ร่องน้ำตรงนี้ โอ้โห นี่ไง พาเดินดู อุ้ย ผนังจะ พัง เสียดายนะที่แบบว่า พังไปหมดแล้วเนาะ ต้องย้อนอดีตไปดู ฝั่งทางนู้นเป็นวัดราชบูรณะนะครับ แต่นี้เป็นวัดมหาธาตุ เนี่ยเสาพังไปหมดแล้วอะ
อืม
เสียดาย น่าจะเป็นเสาสูงๆๆแล้วก็มีหลังคามุงอะไรเงี้ย
หลายร้อยปีแล้วก็ถูกพัง
พังไปหมดเลย ไม่เหลือเลย เดี๋ยวเรา เดินมาถึงบริเวณด้านหลังครับ โอ้อันนี้ ก็พังแล้ว ตรงนั้นเป็นจุด ไปดูจุดตรงนี้กัน ไปดูป้าย เราต้องแวะตามป้ายต่างๆ เขาทำป้ายไว้ให้เราอ่านแล้วเราก็ต้องมาอ่านตามป้ายเขาด้วยนะ จะได้ไม่เสียน้ำใจ <laughs> อ๋ออันนี้คือพระปรางประธาน เป็นเจดีย์ทรงปรางก่อด้วยศิลาแลงและอิฐปัจจุบันเหลือเพียงส่วนฐานของเรือนธาตุฐานมีการก่อแบบจตุรมุขรอบองค์พระปรางมีแนวระเบียงคดล้อมรอบและเชื่อมต่อกับส่วนท้ายของพระวิหารกับพระอุโบสถตามรูปแบบแผนผังวัดสมัยอยุธยาตอนต้น พังหมดแล้ว เหลือแค่นี้เหลือฐานหน่อยเดียว ตรงนี้แบบเป็นบันไดขึ้น อันนี้เป็นพญานาควะเนี่ย
คนนะ
เดินไปทางไหนมันต้องเดินไปทางนู้นนะ อย่างเงี้ยอ้อมไปทางนู้นกับเขา ตั้งแต่ปี 1900 กว่าๆจนตอนนี้2566 แล้วอะ
ไม่ใช่ต้องรับเป็นพศ
เอาคศ
ใช่ปะ19หรือว่าเป็นพศ
ไม่รู้
19
บ้าถ้า1917มันก็ไม่นานมากปะ เพราะอันนี้ก็ 2023 เองพศป่ะ
พศ
อุ้ยแต่ว่าถ้า19 2000
อ๋อสร้าง1พศ
พศ
1917ละทิ้งสั่งสร้าง
แล้วทิ้งทำไมอ่ะ
เนาะ ก็มัน เสื่อมโทรมไปไม่ได้แล้ว ซึ่งเป็นวัดดัง
สวยงาม พาเดินดู ด้านข้างนี่ก็ เหมือนก็จะมันจะแบบให้ feel บรรยากาศเหมือนวัดสุทัศน์เนาะที่มีเหมือนวัดสุทัศน์เหมือนวัดอะไรต่างๆวัด พระธาตุดอยสุเทพที่มีวัดอยู่ด้านข้างอะรอบๆอะอย่างวัดสุทัศน์ก็จะมีอย่างเงี้ยก็จะมี พระอยู่ ก็จะมี พระอยู่ด้านข้าง
พุทธรูป
<laughs> ก็จะมีพระอยู่ด้านข้างนี้เห็นไหมจี้อย่างแบบ โอ้แดดร้อนมาก ไปเดินรอบพาเดินชมบรรยากาศโดยรอบของวัดมหาธาตุนะครับอยุธยา โอ้แต่ว่าก็ยังเหลือเค้าโครงเยอะอยู่นะ
อืม
ยังเห็นเป็น
ไม่มีบูรณะด้วยนะ
ปูน บางส่วนก็ต้องบูรณะซ่อมแซมไม่งั้นก็พัง มันก็จะไม่เหลืออะไรให้แบบได้ชมกัน
พระพุทธรูปตรงนี้
ไง ปูนแล้วคิดดูนะแบบปูนสมัยก่อนขนาดเขาทำแบบไม่มีเทคโนโลยีอะไรอะ
ใช่
ยังอยู่ได้มานานขนาดนี้
ที่ดูเขาใช้เปลือกหอยตำอะ
แล้วคิดดูถ้าสมมติว่าของคนปัจจุบันเนี่ย แล้วนับไปอีกกี่ปี <laughs> มันน่าจะอยู่ได้
วิวัฒนาการสมัยนั้นนะ เอาปูนผสมกับรากไม้ผสมกับอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละตำ ทราย
อันนู้นวัดราชบูรณะอยู่ฝั่งนู้น
แล้วกว่าจะก่ออิฐก็หินปูนแต่ละ
เพราะว่าแรงศรัทธาไง ศรัทธาของใคร
อืม
ศรัทธาเป็นไง
อะไร
เอา เพลงศรัทธาไงมันมีชื่อเพลงศรัทธาอยู่โอ้ย
ไม่รู้จัก
ลองสิ โอ้ย ไปเล่นน้ำเลย อ๋อเนี่ย ข้างบนสวยงามอันนี้เป็นพระอุโบสถ ไหนดูสิ
นี่ใบเสมาป่ะที่เห็นอยู่
พระอุโบสถตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระปรางประธานในแนวเดียวกัน ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนส่วนท้ายเชื่อมต่อกับแนวระเบียงคดที่ล้อมรอบพระปรางประธาน
ใบเสมา ใบเสมาคือ อ๋อที่อยู่กับอุโบสถ ถ้ามีสองอันแสดงว่าเป็นวัดหลวง เนี่ยนั้นอ่ะ
นี้หายไปแล้วอันหนึ่ง อะไร
เข้ามาในนี้
ทำไมอ่ะ
อ๋อก็เป็นผีสัก
ผีกลัวเหรอ โอ้นู่น
เข้าไปข้างหลังยังไง
เฮ้ย มีแบบสะพานเดินข้ามสะพานก็ออกข้างหน้านี่ไงแล้วก็เดินเข้าไป โอ้ ไม่อันนี้คือมันเป็นแค่แบบจุดเหมือน
วิหารน้อยเหรอ
เป็น ให้แค่เนี้ย วิหารหมายเลข28โอ้นู่นไงมันมีตั้ง28 แล้วเนี่ย
นี่ไงก่อทึบ
มีทางเข้าทางออกทางด้านทิศตะวันตกเพียงช่องเดียว คือเขาทำวิหาร
แสดงว่ามันลงไปได้เหรอ
เขาบอกวิหารแกลบ ไม่มันก็น่าจะแค่พื้นนี้หรือเปล่าแต่ว่า เอาไว้เก็บของนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาไม่บอก
เนี่ยเข้าออกก็ขึ้นออกทางนี้
ก็คือทำทางเข้าทางออกทางเดียววิหารแกลบ แต่ว่า ไว้สำหรับทำอะไรไม่แน่ใจ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเนี่ยเห็นไหมมีแบบสระน้ำอยู่ด้านหลังนะครับคนก็จะไป นั่งพักผ่อนกัน วัดมหาธาตุใหญ่มากพื้นที่กว้างขวาง แต่มันจะมีแบบสะพานเยอะแยะอันเนี้ยตรงนี้แหละที่เขาไว้จัดงาน ใหญ่ของอยุธยาเดือนธันวา เดี๋ยวลองเดินไปดูแม่น้ำหน่อยนึง ทางออก โอ้ อันนี้คือเอาไว้ให้ น้องกินเหรอ
ถ้าเขาไม่ใช้ ไม่เอามา
ปล่อยไปไหนอ่ะ
ถ้าไม่ต้องใส่
ดูดิมันมีแบบเฮ้ยมีหมาตรงนู้นด้วย อันนั้นมีป้ายเขาน่าจะแบบป้ายบอกว่าอะไรไม่รู้ เนี่ยแต่ละที่ก็จะมีแบบว่าเป็น สะพานข้ามคลอง ข้ามสระ แล้วก็สามารถที่จะ มาเดินเล่นตรงนี้ได้นะอากาศเย็นๆตรงนี้เย็นสบายจ้ะ เจ้าของเขาก็อยู่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยปะ วัดนก นี่วัดนก อ๋อ
มีวัดใต้วัด
เฮ้ยน้อง นอนพักผ่อนเย็นสบายเชียว เนี่ยวัดนก อยู่ข้างๆกับวัดมหาธาตุนะครับ วัดนกวัดนก
วัดซ้อนวัด
ด้านหลังก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง
อุ้ย very strong
นอนแบบว่า นอนสบายเชียว คนเยอะมาก น้อง อุ้ยไปดูน้อง อีกัวน่าน้อยก่อน เนี่ย กำลังว่ายเลย <laughs> อุ้ย อุ้ยดูดิ อุ้ยอุ้ยเนี่ยน้องกัวน่าน้อย ดูดิ ว่ายต้อมแต้มต้อมแต้มอยู่นะ เอ้าน้อง
ไม่สน
น้อง น้องชื่ออะไรอ่ะ
มันนอน
<laughs> เฮ้ย นอนเย็นเนาะ สบายแท้ๆหมาเนี่ย
เป็นหมาผู้หญิงหมาผู้ชาย
หมาผู้หญิง เธอ เธอปุ๊บแง่ม <laughs> เธอปุ๊บแง่มเลยนะ อันนี้หมาผู้ชายโอ้หมาผู้หญิงทำไมนอนเกือกกลัวดินขนาดนั้นหมาผู้ชายนอนบนที่นอนแบบสบาย โอ้โห เอา ทุกคนเราออกมาด้านหน้าแล้วนะครับนี่เป็นจุด จอดจักรยาน เนี่ยเดี๋ยวพามาเดินดูตรงนี้ว่าเขามีจุดขายของกันเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่เราจะไปอุ้ยมีแบบข้อมูลวัดนกว่าที่เราไปเมื่อกี้ ตั้งทางอยู่ทางทิศใต้ของวัดมหาธาตุชื่อวัดนกปรากฏในคำอธิบายแผนที่พระนครศรีอยุธยาที่เรียบเรียงโดยพระยาโบราณราชธานินตอนหนึ่งว่าย่านหลังวัดนกหน้าวัดโพงมีร้านชำไทยมอญขายขันถาดพันน้อยใหญ่ อ๋อเนี่ยประมาณนี้วัดนก <laughs> ทุกคนก็ไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะเพิ่มเติมนะใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มก็ เนี่ยมีแบบร้านขายของ ขายของแบบอันนี้อุ้ยอันนี้เป็นคาเฟ่เหรอเข้าไหม โอ้ยแต่ว่า ตรงบาร์ นู่นนู่นมีนั่งข้างหลังนั้นด้วย coffee สโหนนะอยุธยา นั่งชิลๆอยู่ริมน้ำสวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคนเดี๋ยวดูราคาสิ อ๋อก็ไม่ได้ถือว่าแพงก็อยู่ประมาณ50 บาทถึง75 บาทนะ น้ำปั่น ไปเอาไปก็ไปร้านนอกๆมันก็มีหลายที่อยู่ เยอะแยะ ของฝาก อุ้ยนี่อันนี้ก็มี อันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้ก็เป็นคาเฟ่เหมือนกัน อุ้ยน้ำไอศครีมก็มีของฝากก็มี อ๋อแล้วก็มานั่งแบบนั่งกินตรงนี้แบบสบายๆสวยๆ ไปด้านนอกกันดีกว่า ไป ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการพามาที่วัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคนเยอะมากนะ แล้วก็เนี่ยด้านข้างก็จะมีของขายของกินเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปหาไอศครีมกินดีกว่าทุกคน รู้สึกว่าจะเจอไอศครีมอยู่ด้านหน้าเนี่ยไปจัดไอศครีมกันสัก หนึ่งอะไรหนึ่งถัง <laughs> ไม่ใช่คนละหนึ่งขนมปังชิ้นเล็กๆพอ วัดมหาธาตุเนี่ยโอ้โหตลาดเล็กๆอยู่ตรงด้านหน้าวัดเลยเนี่ย น้ำมะพร้าวก็น่ากินนะ น้ำมะพร้าว ไหนไอติมอ่ะ อ๋อนู่นนู่นอยู่นู่น ซื้อผลไม้กินไหมนั่น ซื้อผลไม้นู่นไอติมเดี๋ยวไปกินไอติม
กินอะไร
ผลละ กินอะไรดีแตงโม ไม่เอา เนี่ย เดี๋ยวไปซื้อของกินต่อ